เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้อยู่ใน Minecraft Pixelmon กันอีกแล้วนะครับ
<laughs>
เย้ฮู
เย
อู้
้
โอ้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 
อู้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 
ไม่ลืมไม่ใช่โค
โอ้
โอเค
ลอสเซียม
เอาล่ะไม่ใช่ถุยคนคนละอันเลยบ้า
<laughs> อ๋อ
โอเควันนี้มาต่อเว้ย
เฮ้
Pixelmon นะครับใน part ที่สองเว้ย
นี่
อ่า
เฮ้ยฟิวบวกกัน
เอาเลยเหรออุ้ยยา
แน่ใจ
มามาดิ
ยาแม่งโกงไปเวลมาก่อนเพื่อน
มามา
เออดูดิ
เขาอะ
ตะคอยดูตะวันตีนะคอยดูตะวันตี
เอาเว้ย เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา
โอ้ย
ดูดิ
ง่วงง่วง
ใช่เหรอ
ดู
เฮ้ยตีมันเป็น
โคตรแรง
โอ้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 
ธาตุน้ำไงตีดิระวังตีเลย ตีตีเฮ้ย
อ่ะตะวันตีไม่ได้เมื่อกี้เอาเอา
เอ้ยเออ
โอ้
เอา
เออ
เอาฟิ
เอาแล้วเอา
โอ้
วตาย
แล้วเอาแล้วอันน่า
เอา
เฮ้ย
ชนะ
ตายก่อน
โอ
โอ้้เซ็งเลย
มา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 
เฮ้ยวันนี้จะไปเรียกเฮ้ยเราไปหาของทำบ้านกันดีกว่าไหมผมว่าสร้าง
ฮะ
ไปครับไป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 
บ้านดีๆอยู่อะ
วันนี้ขอออกป่านะ
คือเว้ยเขา ฮะออกป่า
ขอไปป่าไปเอาไอ้นั่นที่แอปปิคอน
ไม่ได้สร้างบ้านกันก่อนสร้างบ้านกันก่อนไม่เอา
ขอไปเอาแอปปิคอน สร้างไปสิ จะไปเอาแอปปิคอนทำโปเกบอล
ช่วยกันสร้าง ฮะทำได้เหรอ
อ๋อโปเกมอน
เฮ้ยทำไง
ทำได้
ไหนๆไปดูหน่อยครับ
ต้องคราฟเอา
เฮ้ยฟิวขออาหารด้วย
ไอ้ละไอ้เนี่ย
อาหารไม่ได้เอามาอยู่ในกล่องลืม
มีหมูอ่ะไม่ใช่หมู
เดี๋ยวเราไปเอา
มอนมันไม่เกิดเลยเหรอวะฟิล
ไม่เกิดเพื่อแต่โปเกมอนอะ
ฮะ โอ้โหสวยแล้วเราก็ต้องแบบเวลอย่างเดียวใช่ไหมมันจะ drop เนื้อป่ะ
ดรอปดรอป
หลอบด้วย
เขาไปตีไอ้หมูอ่ะมันมีตัวหมูป่ะ
มีมีเฮ้ยไม่มี
อ๋อ โหฝนตกเลยโน่โอ้โห
มีแต่ตัวงัว
โอ้โหฝนตกโอเค
เป็นไข้แน่อะไรอย่างเงี้ยสวยแล้ว กินหันก่อน
ใช่เหรอเป็นไข้
ใช่เหรอมันไม่มี
<laughs> ถ้ามันเป็นไข้ได้เป็นแล้วเนี่ย
เฮ้ยมืดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มืดเหรอ
เฮ้ยมีซื้อของด้วยแล้วเราจะหาตังค์จากไหนวะฟิล
อยาก
ต้องเอาของไปขายอ่ะ
ฮะมีขายด้วยเหรอวะ
ขายกับมันนั่นแหละกด sell อ่ะ
อ๋อเฮ้ เฮ้ยแล้วมันมีท่าขายด้วยเว้ยมีท่าขายด้วย
อยู่ไหนกันหมด
เป็นแสนบาท
อืม
ไหน
แล้วใคร
โคตรแพง
ไหนไหน
มาดูดิข้างหลังหลังท่าแม่งเป็นแสนบาทเลย
ข้างหลัง
โอ้โหเราจะเอาที่ไหนเว้ย
โอ้โหอยู่ไหนกัน
นี่นี่ตามมาตะวัน
อยู่ป่า
อ๋อ
ป่าไหนวะ
shader แบบฝนตกแล้วแบบฟ้ามืดหมด
มาทางข้างหลังอะเนี่ยที่เดินมาเมื่อกี้
ไหนวะไหนวะมา
ไหนไหน
ไม่เห็นน่ะเฮ้ยตะวันเราไปเวลกันดีกว่าป่ะทางนั้นน่ะ
มาเลยไป
มา
อ่าไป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 
ป่ะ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  Let's go ตะวัน
เฮ้ยตัวอะไรอุ้ยเวลเอ็ดยี่สิบเอ็ด
อุ้ยเลยอย่าโอ้ยเฮ้ยสวยแล้วเออมันไฟยังไงวะวิ่งหนีได้ปะวะ
อย่าเลย เอาแล้ว ได้ครับได้ได้ได้
ไม่เจอต้นนั้นนั่นเลย
ไม่ได้โอ้โหแม่งเอ้ยวิ่งหนีไม่ได้เจอ
ต้นแอปริคอนหายไปไหนหมดเนี่ย
โอ้โหตาย
เอือ ตาย
เอ๊รอก่อนไปฮิวแป๊บ เฮ้ยหรือว่าจะเวลว่าตะวันเฮ้ยไอ้ฝุ่นเหมืองวะ
ลองหาอะไรสู้กัน
ให้เจอเหมืองเจอเหมือง
เหมืองอะ
สู้ไปไหนแล้วเนี่ย
ผมไปเวลแป๊บ
อยู่ในป่ากลางป่า
นะครับ เวลก่อน แล้วไม่ได้ไปเวลเดี๋ยวไปฮิวเลือดเออ
ไม่หิว
ตกใจหมดเลยพูดผิดหลายรอบแล้วเนี่ยนี่เพิ่งรอบเดียวนี่หว่า
โหแบบอื้อหือ
เฮ้ยมันไม่มีนะเนี่ย
shader แบบฝนตกฟ้ามืดหมดเลย
อ๋อ
ก็
ผมฝนตกก็ฟ้ามืดเหมือนกันเนี่ย
ปลาหมึกเฮ้ย
ปิดฝนได้ปะปิดฝนได้ปะขอโค้งปิด
เป็นไง
ปิดเลยปิดเลยมันตุกตุก
ฝนได้ปะ water clear
โคตรมืด
มันมืดอะ
ใช่เลยครับโอ้โหท้องฟ้า รู้สึกไม่สดใสอุ้ยอย่าเดินใกล้
เฮ้ยเจอโปเกบอลเจอโปเกบอล
อ้าว ไหนไหนไหน
มันเป็นของต้องคลิกขวาถึงจะได้จะได้ไอเทม
เป็นไง เป็นยังไง
ไม่ได้อะไรอะ
อ๋อ
เพื่อ
บอมเมล
บอมเมลคืออย่าง
บูมเมล
ผมเมลแป๊บเดี๋ยวฟิลตายแน่เดี๋ยวคอยดูเหอะ
มันเอาไปใส่ให้โปเกมอนได้ตรงช่องของ
ไหนวะฟิลอยู่ไหนผมอยากเห็นอะ
กดอีอยู่ไกลอะลึกอะ
โอ้โห
ไกลเลยอ่ะ
เวเทอร์เคลียร์ให้หน่อย
ฮะไม่เอาอ่ะงอน ไม่ยอมรอโอ้โห มาแล้วเว้ยเวลขึ้นเอา
โอ้ปิงขึ้นนะเนี่ย
ปิ้งเหรอวะ
เป็นไง
โอ้โหห้าร้อยห้าสิบครับ เล่นไหวเหรอวะเนี่ย
เวเทอร์เคลียร์ให้หน่อยปิง
โอ้โหตาย
เวเทอร์เคลียร์
เธอเชียร์ผมใช้ไม่ได้อะไม่รู้ว่า
อ่า โอเคเวเทอร์เคลียร์
อ่าวุฒ
เน่โอ้โห
เคลียร์เรียบร้อย
เริ่มสว่างเคโอ้โหสว่างขึ้นมาทันตา
โอ้โหไม่มา ไอ้ตะวันอยู่ไหนวะตัดไม้ก่อนสร้างบ้าน
เฮ้ยมันไม่มีอ่ะ
โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาสับฮิวก่อน
หาไม่เจอมาตรงหน้านี้แล้วเนี่ย
ไหนวะฟิวแม่ง
เดินวนไปวนมามาข้างหน้าแล้ว
ไหน
ตรงข้างหน้าพีซีอ่ะ
ผมอยู่ตัดไม้อะไม่ยอมช่วยกันเลยโอ้
เดี๋ยวไปแป๊บนึง
นะตัดไปก็ได้ตัดไป
ตัดไม้ไม้ขาวนะเว้ยโอเค you know
ฮะ เจอแต่ไม้โอ๊กอะไม้โอ๊ก
ไม้ขาวไม้ขาวไม้ขาว มาเราต้องชอบบ้านขาวๆบ้าง
โอ้ปิงพันสาม
โอเค
นะ พี่มันสามเย่
เดี๋ยวขอลองปิด resource pack ก่อน
ลาก่อยฟิว
ลาก่อยเฮ้ยตะวันอุ้ย
ไหนอะ
ผมเจอนกด้วยอ่ะแต่คือแม่งอยากจับมากเลยเว้ย อ้าว
ยังไม่มีโปเกบอลไม่ใช่เหรอต้องใช้ไหม
ใช่ดิมันต้องใช้ไอ้ต้นไม้นั่นน่ะต้นไม้เขียวๆ เป็นกลมๆเว้ย โอเคแล้วตะวันอยู่ไหนวะอยู่โปเกบอลปะ
สู้กับสัตว์ครับ
ไม่ใช่
ไง
ไม่ใช่โปเกมอนดิโปเกมอนเซ็นเตอร์ปะ
ไอ้สู้กับไอ้ตัวไอ้แกะ
โอ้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  เนี่ยปิงลดทันทีเลย
ไหนวะ เนี่ยสองเก้าห้าเนี่ยนะ
อ๋อ
เอาก็ถือว่าลดจากพันลดเยอะนะ
ตะวันแม่งแบบ
ตัวรถ
ตะวันในนี่เว้ย
อ่ะ
ปิงน้อยสุดอะเพราะว่าแม่งเปิด
อืมปิงศูนย์เขาเปิด
หัวไงแม่งศูนย์
ปิงศูนย์โอ้โห ผมจะตายวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม้ขาวไม้ขาว ไม้ขาวมีเต็มเลย
เวลสิบสองแล้วนะจ๊ะโอ้โหฟิวก็สองศูนย์สี่
สิบสองเหมือนกัน
เฮ้ยขุดเหมืองกันดีกว่ามีมีแร่อะไรบ้างอะ
สิบห้าสิบห้า
ไม่มีที่ขุดไม่มีอะไรเลย
ต้องหาไทเทเนียมอะ
ที่ขุดหายไปไหน
เอาดิเอาดิผมเผาเหล็กไว้แล้วไม่ใช่เหรอ
อืมเผาแล้วอยู่ในกล่องบน
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำ
เผาแล้วเผาแล้วครับเลยครับเลย แล้วก็รีบๆมาเก็บข้าวโอ้โหแม่งชาวบ้านแม่ง
ชาวบ้านแม่งเก็บได้ด้วยโคตรเท่เอ้ย
แม่งแบบ
อืม
ไม่ปล่อยให้เราเก็บเลยเว้ย
เก็บไปหมดเลย
เราจะฆ่าตัดตอนแม่งเลยหรือไม่เนี่ย
มีอยู่เจ็ดอัน เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยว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 
เอาขวานหรือแร่
ฮะ
แร่ดีกว่า
เอาไม้หรือแร่เออ
ขวาน
เอาแร่แร่
เอาแร่เอาแร่ดิวะ
แร่ใช่ไหมเดี๋ยวไปขุด
เฮ้ยทำไมมัน
อ่า
แร่ให้
ปิง
ไปแล้ว ผมต้องเหมือนเล่นเกม Stardew เลยเนี่ยแม่งเอ้ย
สตาร์ดิว
แต่ต้องมาทำฟาร์มปลูกผักโอ้โหอะไรวะเนี่ย
ปลูกผัก
ผมเล่นโปเกมอนนะเว้ยโอ้โห ตีเอาตีไม่ได้โอเคตีได้แล้วเมื่อกี้ตกใจ
โอ้โหปิงปิง
มาตะวันเอาป่ะอาหารอาหารนะป่ะอาหาร
มีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่เอื้อ
ชิบชิบ ขุดเลยเดี๋ยวลงไปเป็นเพื่อนครับ
ตัน
เห็นวะ
กลับแล้วกลับแล้ว
ทางตัน ทางนู้นทางนู้นตะวัน
อันนี้ล่ะโอ้โห
let's go โอ้โหขุดเหมือง
โอ้โหไง
มันเป็นอะไรเนี่ยปิงโคตรเยอะเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรแดงๆนะเอาไม่ใช่ตกใจ ขุด
มืด
อะไรแรงๆอะ
เลยตะวัน
โคตรมืด
มืดเหรอวะ ผมสว่างเลยเว้ยปรับ
ผมมืดมากเลย
brightness แบบเวอร์เวอร์ดิวะ
ปรับสุดแล้วเนี่ย
ไม่เสีย
มันปรับสุดแล้วเนี่ยโอ้โห
เอาสวยเลย สวยแล้วติดสถานะชาด้วย
อ่ามี กำลังเอาไก่ให้
ไปฮิวแป๊บ
นี่ได้ไก่สามสองอันโอ้โห
เผาเลยเผาเลย
อ๋อ
โอ้ย
เดี๋ยวจะกลายร่างแล้วเนี่ยจะกลายร่างแล้ว
อุ้ยข้างล่างมีเหล็ก
เด็กเหรอ
อะไรกายล่าง มีกายล่างด้วย
มันไกลล่าง
มีมี
อ้อ
เวลอะไรอ่ะสิบสี่สิบห้าสิบหก
เวล สิบหกสิบหก
สิบหกอ่ะ
อ๋อ
โอเคผมไกลล่างนี่มันโตขึ้นนิดหน่อยปะ
โตขึ้นโตขึ้น
มันจะแบบ
เป็นตัวไก่ฮะเฮ้ยอะไรเนี่ย redstone เหรอไม่ใช่ไม่ใช่
หล่อกว่าเดิมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
redstone เฮ้ยขุดได้เนี่ยขุดได้
ไหนมองไม่เห็น
เรียบร้อยโอ้
ขุดได้ขุดได้
กลายร่างแล้วโอ้ดากอนเล้ง
เป็นไงอะ
นะ
เอามาแทนสโมกสกินนี่มันจะมีอันนี้
ตะวันลงมาก่อนตะวันตะวันมีไม้เฮ้ยมีไม้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวครับเข้าให้เดี๋ยวครับเข้าให้เดี๋ยวครับเข้าให้
ไหนมืด มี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 
เจอฐานแล้วเว้ย
มันตัวมันจะกระพริบอ่ะ
อืม
มันจะขึ้น
ตะวันลงมาตะวันลงมา ลงมา
แป๊บนึงครับมืดมองไม่เห็น
เออว่ะมามาเดี๋ยวครับให้ก็ได้ถูก
ปุ๊บแล้วก็ใหญ่ขึ้น
shader แม่งมืดจริงอ่ะโอ้โหเดี๋ยว
มาแปดอันมามาเห็นปะเห็นไฟปะเห็นไฟปะจิ๊บ
เห็น
เรียบร้อย
โง่ ลงมาขุดฐาน
อ๋อ
กลายร่างแล้ว
เลย โน่พุทาน
โอเคสว่างขึ้นมาทันที
เอาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวครับอีกแป๊บนึง
เฮ้ยอันนี้ขุดได้ไหมเนี่ย
ในในลองดูก่อนดิถ้าแบบมันขุดแบบไวก็ขุดได้เลย
นี่ได้
เฮ้ยแต่ระวังไทเทเนียมกับไอไอ iron อ่ะ
โอ้ทีเดียวตาย
นี่ไงไทเทเนียม
อ๋อ
ตอนมาดูดิตะวันตะวันดูดิ
ไหน
เนี่ยไทเทเนียมต้องใช้ที่ขุด iron ขุดปะ
นะ
น่าจะน่าจะ
อ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไร
อุ้ยเจอแบบโอ้ย
โอ้โหเก็บ
นึกว่าแบบโดนอะไร
เวล
เก็บแล้วไม่ปลูกด้วย
ตะวันเวลสี่สิบเคข้างล่าง
ตัวสี่สิบระวังเดินชนนะพี่ตายนะ
มาดูดิมาดูดิมาดูดิ
เอาหนึ่งพี่ขุดก่อน
มาดูดิ
เก็บ
ไทเทเนียมมาได้อะไรนะ
เก็บมันฝรั่ง
ทำอะไรได้
นะ
หรืออะไรไปช่วยปลูกหน่อยเท
ไทเทเนียมรู้สึกว่าไป craft เป็นไอ้พวกที่ฮิวอะไรนี่ปะ
ฮะ
นะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่เอาไปตีแล้วเป็นที่หิว
เก็บไว้เก็บไว้โอ้โหโคตรเยอะ
เออ โอเคเอาอาหารป่ะ
เฮ้ย ได้ยินเสียงเรามาแล้วมีครับมีอยู่
มีแครอทด้วยและไก่แดงทำอะไรครับพี่เออลูวี่เฮ้ยคุณคุณว่ะ
รูบี้เอาไปทำชุดได้
อืม
ทำชุดใช่ไหมเออว่ะ
อุ๊ย
ลืมลงคราฟไก่นี่ว่ะโอ้ว่าแล้ว
นั่น
เดี๋ยวค่อยลงนะ part หน้านะโอเค
อ่ะ มา
มาขุดเหมือง
มาไหนดี
ไอยอีก part หนึ่ง
อู้ทาน
เมือง
เลย
ขุดเมืองขุดเมืองนะ part นี้นะต้องเอาแร่ไปในการดำรงชีวิตเว้ย
นะ
เดี๋ยว
งานแรกไปทำอะไร
ไม่แน่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะวะทำอะไรโอ้
อู้
ตกใจหมดว่าเอ้ย เฮ้ยมาดูนี่นี่ไอ้แร่ม่วงๆนี่ก็ขุดได้นี่หว่า
ไหน
เนี่ยเนี่ย
อ๋
มาไม่รู้ว่าแร่อะไรเอาตะวันดูดิ
อ ไหนวะ
เดี๋ยวว่ามืดมืดปักโทษ
ดราก้อนเล้ง
ทอดก้อน
ทีเดียวตาย
แร่อ่า อ่ะมันอ่านว่าอะไรวะ
แร่หยัง
ฮะ
ช่างมันดีกว่าตะวัน
อามีทรายอะไรก็ไม่รู้
แร่สีอะไร
สีม่วงอ่ะ
สีม่วงสีม่วง
เออ มันคุ้นๆอยู่เหมือนเล่น Stardew แล้วเคยเจอไอ้ตัวเนี้ย
อิลิเดียม
ใช่ ฮะไม่ใช่
ไม่ใช่
อิลิเดียมเหรอ
ไม่มีอะไรเดียมๆเลย
ใช่ ไม่ใช่
เกี่ยวอะไรกันอะไรเลยเว้ย เหมือนเป็นผงอะไรสักอย่างเอาตะวันเลยไงวะ
ไอ ไอที่มันเหมือนอ่ะ
เลย
ในก้อนก้อนขี้อ่ะเออ
เออประมาณนั้นแหละ
ของ
ฮะ
ของ Stardew อ่ะไอ้นั่นนะ
ใช่ เออใช่ใช่เหมือนในก้อนกลุ่มของตาดิวจริง ต้องเคยเล่นตาดิวเว้ยถึงรู้
มัน ที่มันเป็นสีม่วงๆอ่ะนั่นแหละ
เฮ้ยตะวันดูข้างบนดิเห็นนะ
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขุดได้เลยนี่หว่า
อ๋อ เออ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวไม่ได้ลงครับไกด์เนี่ยเดี๋ยว part หน้าค่อยลงเนาะ
ครับ
ไปลงข้างล่างดูตะวัน
ดราก้อนเล้งโอ้โห
let's go let's go ขุดฐานไว้เนี่ยนะ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
เก็บเวล
ไหนอะ
เฮ้ย supply เหรอเฮ้
ไหนวะไหนวะไหนวะดูดิ
ไอสีฟ้าเมื่อกี้ครับ
อยู่อยู่ด้านไหนอะ
ดันแถวบ้าน
ดัน
อยู่ด้าน
ดันแครอทอะข้างๆแครอทอะข้างล่างฟาร์มฟาร์ม
หลังบ้านอ่ะ
เออหลังบ้านใช่หลังบ้าน
ข้างหลังที่ฮิวใช่ไหม
ใช่หน้าที่ฮิวแล้วกันพูดว่าข้างหน้าดีกว่า
ฮะข้างหน้าเหรอ
ตรงมาข้างหน้าอุ้ยตะวันดูดิ
มันข้างหลังไม่ใช่เหรอ
ไหม
เจม
เค
เคโอ้โหสวย
แล้วกลับทางไหนวะลืม
นั่นดิเฮ้ยเฮ้ยตะวันตะวันนู่นนู่นนู่น
อ้าว
เฮ้ย
เทรนเนอร์ปะวะ
ไหนวะไหน
เดี๋ยวตอบบล็อกไปตอบบล็อกไปก่อน
ไหนครับ อ่ะ
เฮ้ยฝึกมาจากสกายวอลเยอะเว้ย
กายวะ
<laughs>
เฮ้ยมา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 โอ้ยเฮ้ยปักคอร์สผมหน่อยเลย
เฮ้ย อันนั้นมันไม่ใช่
มี
ปักดิปักดิ
เพชรนะ
มีสองอันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหลาวา
ตกไปตายแน่เลยเดี๋ยวลงแม่งโอ้
เอ้า
ยังไอ้บ้า
อยู่ไหนหน้าบ้านเหรอ
เออ
เฮ้ยอย่าอย่ามายืนขวางเห็นป่ะ
อ๋
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยตะวันขวามือ
อ
ขุดดิขุดดิขุดได้ป่ะเฮ้ยได้ใช่ไหม
เฮ้ย ได้ มันคือ
ตะวันขวามือ ตะวันบวกดิตะวันบวกดิ
ซิลิคอน
เฮ้ย
ไอ้ยซิลิโคน
โปเกมอนใหม่เกิดโปเกมอนใหม่เกิด
ซิลิคอน โปเกมอนอะไร
ตะวันขวามือ
ไม่มืด
ตัวแมวอ่ะแมวแมวสีชมพู
เนี่ย ลองคลิกขวาดิลองคลิกขวาดิลองคลิกขวาดิ
มันมืดอ่ะเดี๋ยวไฟไฟไฟ
อยากได้
มันมันให้เราคุยเล่นๆเว้ยเอาไม่ปักโอ้
อ๋อ นี่เราจะสู้ได้
สู้ได้ปะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เอ้ยเฮ้ย
ถ้าเราจะกลับทางไหนวะเนี่ย
นี่ไงมีทางต่อด้วยว่ะเหมือนแบบมีคนตกมาแล้วนี่ไงโอ
อ๋อ อ๋อ้ โอเค
โอ้โห
ไปครับไปละไปละ
เอาแล้วแต่เราเลยเลย iron เหลือเยอะนะตะวัน
ไป
iron ข้างล่างเยอะนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวหรือว่าเราค่อยทำแบบบันไดลงมาดีกว่าเว้ย
ไม่ทันแล้ว เฮ้ยเอ๊ะเฮ้ยตรงนั้นอ๋อหมู่บ้าน
อู้อุ้ยอะไร
หึ
ตกใจหมดเลย
ตกใจหมดว่าเลย
หาไม่เจออยู่ตรงไหนกันนะ
ดูมันตั้ง
ไปตรงนี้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 ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้โห
เอาเว้ย let's go กลับบ้านดีกว่าครับเอา iron ไปเผา
เจอเนียดด้วย
เนี้ยคือตัวอย่าง
เนี่ยไอตัวนั้นไอแมวอ่ะไอตัวแมวอ่ะ
เนียดไง
แมวฮะ
แมวที่อยู่แก๊งล็อกเก็ตอะโอ้ตีโคตรแรง
แมวล็อกเก็ต
อ๋อจำได้แล้วอู้
เออตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราผมว่าเราทำฟาร์มของเราเองดีกว่าแม่งไปปลูกร่วมกับเขาแบบโดนโดแน่เลยว่ะ
เดี๋ยวดู
เอ๊ะไปเผาก่อน
อืม
เราจะยึดบ้านมันสักหลังไหม เอาปะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
แน่ใจนะ
เนี่ยหลังนึงเนี่ยเอาปะ
ของฟรี
เดี๋ยวแต่ผมว่าเราทำประตูก่อนดีกว่าไหม เดี๋ยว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  แต่เอ้ยฟิลฟิลอยู่ไหนแล้ววะ
เฮ้ย
อยู่เนี่ยตรงฟาร์มเนี่ยหลังหลังหลัง
ไม่เห็นฟิลอ่ะ
เอ็ม พี ซีตก
ไหนอ่ะอ๋อ ทำประตูก่อน
โหเหล็กโคตรเยอะ
แบบให้มันสวยงาม
โอ้ประตูก็สวยงาม
เอ๊ะโอ้โหเก้าอันโอ้โหแม่งกดชิปทีไปแล้ว
โอ้
ไว้ไว้เดี๋ยวใส่ให้ชาวบ้านแน่ สวย ตรงนี้อยากใส่กระจกว่ะ
มีหินไหมหินอีกไหม
ไม่มี อ่า let's go มีอะไรเล่นบ้าง
มันจะขุดแต่แร่มาไม่ขุดหินด้วย
นี่ไงหินเอ้าหินไม่มีด้วยว่ะต่อมาหมดแล้วอ่ะหมดแต่แรก
เอ้า เอา
โอ้
ไง
มีอันเดียวใช่ไหม
โห
จะทำอะไรเหรอมาเดี๋ยวครับก่อน
นะครับเตาเผาอีกอันหนึ่ง
อ่า เฮ้ยเดี๋ยวไปขุดให้ก็ได้
เนี่ยมีแร่อะไรวะ ซิลิคอน
ไหนอะไหนอยู่ตรงไหน
แล้วก็ นี่เอาไปเอาไป
ใส่กล่องใส่กล่อง
เนี่ยเอาไปหมดเลยเอาไป
เฮ้ยเอ้ยโอ้โห
Nice ขอดูหน่อย
ซิลิคอนเอาไปทำอะไรได้
เอาไปหมด
ผมฮิวแป๊บเว้ยทุกคนแม่งติดสถานการณ์แล้วแบบกากเลือด
อ๋อ amethyst amethyst ไอสีม่วง
เออนั่นแหละ
ทำอะไรได้ทำอะไรได้อะ
ๆไม่รู้ครับชุดได้ครับชุดได้
ครับดิ
เดี๋ยวเลยครับเราไม่เป็น
ตะวันจะลงวะเอาวะ
ไม่รู้ต้องมีอะไรเพิ่มไหมเนี่ย
ไหนลงไปไหน
เฮ้ยแต่มันมืดแล้วอ่ะนอนก่อนดีกว่าผมว่า
มันมืด ไปครับนอน
มืดแล้วแบบใจคอไม่ดี
อ๋อขุดหินก่อนหินขุดหินก่อนขุดหินก่อน
มา
อ่ะ ไหนวะข้างหลังแฮะ
โอ้ยมืดมืด
เฮ้ยเจอแล้วอีกแล้ว ไอ้สีน้ำเงินอ่ะ
มันมีแบบ ไอ้ monster ออกมาตอนกลางคืนปะแบบพิเศษหน่อย special
ไม่มี บอกหลายรอบแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้โหไม่มีเลย
มีไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ปรับปรับโหมดไหนก็ไม่มี
โอ้โห
เซ็งเลยเฮ้ยพี่บอกเราตอนไหนวะ ไม่เคยบอกนะ
อ้าว
ไม่เคยบอกนะ
เหล็กก็มีอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเจอหินเขียวๆด้วยหินเขียวทำอะไรได้วะ
อุตส่าห์ทำดาบมาตอนเริ่มเกมไม่มีประโยชน์เลยดาบ
หินเขียวๆทำอะไรได้อะหินเขียวๆทำอะไรได้อะ
เขียวๆไหน
เขียวนะ
หินก้อนใหญ่เขียวๆอะ
อ๋อ
มาดูดิ
อ๋อ
ที่มันเหมือนแบบ ไอหินโบราณอ่ะ
ทำอะไรได้วะ
นะที่ไกลล่างที่ไกลล่าง
อ้าวแม่งทุบไปแล้วช่างแม่ง <laughs> สวยเลย
เอา
เอ้า
เฮ้ยขนาดใช้ pickaxe เหล็กทุบนะเว้ยต้องใช้ไง
มันทุบไม่ได้ทุบไม่ได้ ห้ามทุบ
ทุบก็ไม่ได้ทุบก็ไม่ได้แล้วต้องเอามือไปที่ขวาเหรอ
ไม่ใช่มันต้องไปเก็บเวลใกล้ๆตรงนั้นถึงจะนั้น
โอ้โหเพิ่งรู้นะเนี่ยเพิ่งรู้จริง ก็คอมเมนต์บอกไว้นะครับน้องๆทั้งหลายทุกคน เดี๋ยวเราก็จะอ่านทุกคอมเมนต์นะผู้เล่นผู้เล่นไม่อ่านหมด <laughs> ขี้เกียจอ่านเหมือนกันว่ะ
ตอนนี้ตอบคอมเมนต์ไม่ได้แล้วเนี่ย
ฮะทำไมฟิว
ทำไมอะ
ตอบจน
ตอบไม่ได้
YouTube มันคิดว่าเป็นบอทแล้วเนี่ย
อ้าวใช่ครับ <laughs> ผมไม่ตอบเลยให้ให้แต่ฟิวตอบนะแล้วก็ลากก่อย
ลาก่อนฟิล
อาร์ ไอ พี ฮัลโหลเฮ้ยตะวันเอาสักตั้งมาสักรอบปะ
อืม
ไหน
อ่าแพ้
ก่อน
มา
ตะวัน
นอนไป
มา
แน่ๆตะวัน
ก่อนนอน
มา
ชนะรู้เลย
จะครับดูครับดาบดูครับดาบมาเว้ยเอาว่ะ
มาดิ
ผมก็แพ้อะไรอย่างเงี้ยโหแม่งท่าน้ำโหดูดู
ปาไทย
เออ
ครึ่งหลอด ด <laughs> ดูดิมัน
โอ้โห ครึ่งหลอด
ชนะไอ้บ้า
เกือบครึ่งเกือบครึ่ง
เออ
สวยมาอ้าวทำไมเกิดเกิดอะไรขึ้นโอ
ไม่ใช่นะ
้ยเอาอ่ะ
อ๋อใช้พิท่า
เอาอ่ะเอาอ่ะ
จะไปเรียบ ใช้พ่นไฟอ่ะ
เออ
อ๋อ
ใช้ติด burn ติด burn เอาตะวันติด burn
เออผมจะตายเอาเนี่ยไอ้ว่า
ไม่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 
อ่ะตายเอาเอาเอา
โอ้โหดู
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ดูเลือด
เอาเอา
ชิบหายแล้วผมตายแน่เลยเหลือเจ็ดเองเอื้อ
ดูดูดู
เฮ้ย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 
เฮ้ยใช้พิท่า
เอื้อ
ตะวัน
ไม่เอาละ
เอาเอาเอา
ตะวัน ตะวันเอาไงอ่า
เฮ้ยโอ้
มันใช้ได้ท่าเดียวอ่ะ
ใครชนะอ่า
ยตาย
มันใช้ได้ท่าเดียวอะแรงสุด เออ
เอามันไปเผา
คนไปเผา ทำไมมันคิดถึงอะไรสักอย่าง
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่เหรอ
อะไร
เมื่อกี้เหมือนมีข้าวอยู่สามอันนะ <laughs> แล้วครับทำไมมันได้เยอะ
เอามากินกัน มานอนดีกว่า
แรกก็อยู่ในกล่องนะ อ่านอนได้แล้ว นอนดีๆสิ เอ้า
อ่ายัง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 
เนี่ยทุบเตียง แหละตื่นแล้ว
ได้ยินเสียงแล้วฝนตกเหรอวะ
เฮ้ยฝนตกอีกแล้ว
ฮะฝนตกเหรอ
แม่ง ตกอะไรนักหนาวะ
เอ้า
เอาหยุดหยุดหยุดแล้ว
อะไม่ตกไม่ตกไม่ตก
อ๋อมันตกตกตอนนอน
เอาเหรอตกใจหมด อื
เย้
ไหนดูที่เข้าตัวยัง
ยัง
อ่าไม่ปลูกแม่ง โอเคแรก
แร่อิริเดียมโอ้ iron โคตรเยอะ
ไอ้นี่มันทำอะไรได้ไอเนี่ยไอไอเนี่ยเนี่ยไอแร่เนี่ยทำอะไรได้
อันนี้เอาไปคาร์บอนได้ เป็นฝาล่างฝา
อ๋อ
เฮ้ยครับไง
ข้างล่าง ยังไม่ได้หรอกมันต้องมีไอ้นั่นแอปพิคอนนะ
มันเป็นยังไงอ่ะ
ไอ้ต้นนั้นน่ะ
อ๋อต้นไหน
นี่นี่ฝาข้างใต้บอลจะเป็นแบบนี้อยู่ไหนอะหายไปไหนหมดแล้ว
ไปหาฟาร์มเวลก่อน
อ่าอ่าฟาร์มไปเราทำไอ้นี่ก่อน
ทำไมแถวนี้มอนหายไปเลย
เท่าที่จำได้จะคราฟแบบนี้ นั่นไง
ไม่นะมอน
นี่ที่ตีบอล ที่ตีบอลวางไว้ไหนดี นี่แหละ
วิใครเนี่ยใครเนี่ย ไฟได้ด้วย
ฮะ
ตะวันมาดูหน่อยตะวัน
ไหนครับไหนไหนไหน
ข้างหลังอะข้างหลังเลยแล้วอุ้ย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  รู้สึกเป็นเทรนเนอร์หรือว่าคนวะมันเป็นคนอ๋อเทรนเนอร์เทรนเนอร์เทรนเนอร์เออติดติดไฟไว้
อ๋อ เฮ้ ย เฮ้ยตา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 ย
นะทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกเรียบร้อย
เอ อ
winner อ้าวเฮ้ยมีอีกตัว
มีหลายตัว
ไอ้บ้า
เอาแล้ว
ตายแพ้
มาสู้กันดีกว่าเทรนเนอร์
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยเลยเลย
เวลเท่าไหร่อะเวลเท่าไหร่
มันว่าสิบเอ็ดเองอะ แต่มันมีหลายตัวไงเฮ้ยเราไอ้นี่ไปแล้วไหมฮะไปดูดิ
อืม
ปิปโป้ตีดิตะวัน
ปิ๊ปโป้
let's go เอออีกตัว
ตัวตะวันชื่อพจมะ
อ๋อ
ลิงนี่หว่าเอ๊ะไอลิงไอลิงไอลิงเฮ้อ ไม่ไหวอ่ะเราต้องมีสักตัวสองสองสามตัวก่อนค่อยไฟมันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยไม่แน่ไม่แน่เอาละ ดูดิกดดูได้ปะ
โหตีบอลโคตร
ได้ด้วย
เอาตาย
ช้า
ตายเฮือ
ใช่อะ ก็
มาช่วยตีหน่อยสิ
อืมตีอะไร
ตีบอลเนี่ยตีบอล
ตีไหนอ่ะ
เนี่ยในพีซี
ไหน
ตีบอลทำอย่างได้
เอาไปคราฟบอลไง
คาร์บอล
โปเกบอลนะ
เป็นยังไง
โปเกบอลอ้าวแล้วไม่ต้องใช้ไอ้เขียวๆอ่ะ
ตีบอลยังไง
ต้องใช้ดิแต่ตีไว้ก่อนมันจะเอามาปุ๊บจะได้ครับเลย
ไอ้ต้นไม้เขียวๆอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ โอ้ยมันหิวแล้วตะวันหยิบแครอทโยนดิ
อ๋อเอาอันนี้ไปครับอืม
หลัดหลัดหลัดเอานี่เนี่ยอ่าขนมปังเนี่ย
ที่จริงมันมีเครื่องตีด้วยนะแต่จำไม่ได้ครับไง
ไหนวะตีไงดูดิดูดิ
ไหนเท่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนวะ
ไหน
อ๋อ
เป็นยังไงอ่ะ
ไหนลองดิลองดิ
นี่เอานี่เอาอย่าคูดอย่าคูดเอานี่คลิกขวาคลิกขวา
เอาเหรอ
เอาละ
คลิกขวาปุ๊บ
ขวา
แล้วเอานี่ตีเอา
อ่าคนละอัน
เอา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 ไป
เอานี่ทุบเอานี่ทุบ
ไหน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 
ทุบ
ตีตีตีรัวๆตีค้างไว้
ทุบทุบทุบ ทุบแล้วไงนี่นี่นี่
ยังไงมันจะเป้งเป้งเป้ง
คราฟเพิ่มดิคราฟเพิ่มได้ป่ะ
เป้ง อีเลย
ไหนมันเป็นยังไง
คราฟเพิ่มอีกอันหนึ่งเลยแล้วก็ช่วยกันตีอ่ะโน
เอ้ย
เอาแล้วตีบอลกันครับ
ไม่เปลืองอ่ะ มันใช้อันเดียวก็ได้นะ
มันเป็นแค่ส่วนฐานใช่ไหมโอเคผมเข้าใจ
ส่วนฐานแค่นั้น
ไปไปไปเดี๋ยว
มันต้องเวลเท่าไหร่นะเปลี่ยน
ส่วนฝามัน
ข้างบนเนี่ย
ร่างเวลเท่าไหร่เปลี่ยนร่างนะ
ฮะ สิบหก
รู้สึกว่าจะ
สิบหก
สิบหกใช่ใช่ใช่
ไหนฟิลเอาของตัวฟิลมาดูหน่อยมันเป็นยังไง
นี่
เออลองโยนดิ โอ้โหโอเค ว่า
ตะวันมาลองสู้ไหม
โอ้ตายเลย
ตัวไม่ อ้าวตายอ่ะไม่
กายร่างอีกทีเวลสามหก
ไหนฟิลเป็นไงดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลก่อนไหม
อ๋อตัวนี้ โคตรเท่ เดี๋ยวฮิว
ผมก็จะเป็นแบบเออไก่ไก่ตัวโตเดี๋ยววะจากลูกเจี๊ยบแม่งเป็นไก่แล้วเว้ย
ไก่ อืม
เอาลืมฮิวไอ้บ้า
เอา
ฮิวก่อน
มาไหนฟิลมาลองหน่อยอยาก
เดี๋ยว
ฮิวก่อน
ลอง
เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน เก็บอาหารเราต้องการอาหาร
ไหนฟิลอยู่ไหน
อยู่หลังที่ฮิว
หลังอ่ะ
ที่ฮิว
เฮ้ยทำไมมันไม่มีเกิดเลยอ่ะแล้วผมจะอ๋อเจอแล้วตัวนึง
มาฟิล
มาดูไหมมาดูไหม
โอ้
เอาไปเลยดราก้อนเล้ง
โอ้
เรียบร้อย
ทีเดียวตายเหรอ
ดา ทีเดียวตาย
ทีเดียวตายเลยตายฟรีเลย
ดราก้อนเล้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตะวันมาทางขวาหน่อยดิเจออะไรด้วยโอ้โห
ท่าทาน
เดี๋ยว
งู
มังกร
งูฉกชิบหายแล้วมาดูงูเวลสี่เจ็ด
เฮ้ยเฮ้ย
งู
เฮ้ยได้เนี่ยได้เนี่ย เอาไปใส่ให้โปเกมอนได้เอาไหม
ไหน
ไหน
ไหนทำอะไรได้เป็นท่าละ
กด E อ่ะกด E แล้วเห็นตรงข้างซ้ายไหมจะเป็นรูปช่องของอ่ะใส่ไป
กด E อ่าเห็นแล้ว
ไหนไหนไหน
ใส่แล้วทำอะไรได้อะใส่แล้ว
ไม่รู้แล้วแต่อันนะบางอันก็ทำอะไรได้ไม่รู้
เอ้า เฮ้ยไอตัวเนี้ยเวลเจ็ดเนี่ยอยากเจอ
อยาก ดูงูดิดูงูดิ
เฮ้ยไม่เอางูเอ้ยอันนี้ตัวอะไรตัวอะไร
ตะวันสวย
งู
เอางูโอ้โหชิบหายผิดตัว
งู งู
เอ้ย
ตอนตายแน่คอยดู
เอ้ยสู้ผิดตัวเอาได้อยู่เอาตัวเวลเจ็ดดีกว่าดูผิดดูผิดดูผิด
ไปแล้ว
เฮ้ยแล้วมันมาวนอะไรตรงนี้งูเอาเรียบร้อยนี่ไง
โปเกมอนไม่ค่อยเกิดเลย
มันจะรอฆ่าตะวันไงดูดิตายแน่ตะวัน
ลัน ลัน
ตายแน่ตาย
ลัน
โดนโดนแน่เออทีเดียว
ไปแล้วเออ
ทีเดียวตายปะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายผมหนี
อะไร
อ่า
นี่
เฮ้ยอยากอยากจับแม่งเลยว่ะโหดอะตัวเนี้ยเดี๋ยวขี่แม่งขี่ได้ปะ
เฮ้ยโคตรเท่
ไม่โหดหรอกไม่โหดไม่โหด
ขี่ไม่ได้อะเซ็งเลย โหอะไรเนี่ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
นี่ดู
อังเกอร์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอามา
เออ เลือดน้อยอ่ะเลือดน้อย
ใช่ครับโอเคเดี๋ยว part นี้ต้องแบบขอตัวเวลนิดก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีก่อนเอื้อโอ้โหโหโคตรแรง
สร้างบ้าน ตียังตีจบยังครับ
เอื้อจะตายแล้ว
ตีจบยัง
ตาย <laughs> โอเค
โอเคครับเดี๋ยวก็ part นี้ต้องจากลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะเว้ยก็อย่าลืมกดแชร์ไลค์ถุย
อ๋อ
กดไลค์กดแชร์กด
like subscribe อ่า
ตับตะไคร้นะครับ subscribe นะครับ
มาสู้กันสู้กันสู้กันรอบหนึ่ง
มีไฟแล้วเว้ย
ตายแล้ว
ก่อนปิดก่อนปิดไงก่อนปิด
แล้วก็อย่าลืมแล้ว ก็แชร์ไปใน Facebook ให้เพื่อนได้ดูด้วยครับพบใหม่ครับบ๊ายบายนะทุกคน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเย้
อ่าบ๊ายบาย
I don't need you to go, I don't need you to stay. I just want you to love me, love me, love me. I'm not gonna go, and I'm not gonna stay. I'm just gonna love you.